พระองค์ท่านเนี่ยสูงสุดแล้วแต่ว่าทรงลงปฏิบัติงานอยู่ข้างล่างเนี่ยนะล่างสุดเนี่ยผมถึงบอกว่าไงว่า ชีวิตคนเราเนี่ยนะครับ ถ้าร่างกายลงมาอยู่ต่ำสุดนั่นแหละแสดงว่าจิตวิญญาณอยู่สูงสุดผม เข้าไป เฝ้า พระองค์ท่านออกมาประทับรออยู่แล้ว นะฮะ เข้าไปกราบที่พระบาท นะฮะ ทรงเอาใบมะตูมทัดหู แล้วก็กระแจะเจิมหน้า หลังจากนั้นก็หลั่งน้ำ พระพุทธมนต์บนศีรษะ นะครับ รับสั่งบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะอย่าท้อ ผมพูดประโยคเดียว บอกว่า ข้าพเจ้าขอทำงานถวายชีวิต แต่ผมทำจริงๆ ผมทำได้จริงๆนะครับ